แพท ณปภาทำแฟนๆกรี๊ดหลังลงรูปแสนหวานคู่ พีชานนท์กลางไอจีแพท ณปภาเสิร์ฟโมเมนต์ดีต่อยใจคืนวันลอยกระทงลงรูปแสนหวานคู่ พีชานนท์กลางไอจีแฟนๆเห็นแล้วแห่กรี๊ดกันสนั่นนับวันยิ่งมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อมาให้แฟนคลับได้เห็นและฟินจิกหมอนแบบต่อเนื่องเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวลูกหนึ่งอย่างแพท ณปภาตันตระกูลกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างพีชานนท์ที่นอกจากมุมช่วยกันไลฟ์สดขายของแล้วทั้งแม่แพทและหนุ่มพีก็ยังเสิร์ฟภาพหวานปนน่ารักร่วมเฟรมกับแฟนหนุ่มมาให้ได้เห็นบ่อยขึ้นอย่างล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพท ณปภาก็ได้เสิร์ฟภาพสวยหลังพาน้องเรซซิ่งและยังควงแขนแฟนหนุ่มไปชมพลุในวันลอยกระทงลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าลอยกระทงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลุปีนี้สวยมากงานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นต่างพากันแห่กรี๊ดแห่คอมเมนต์แซวกันอย่างคับคั่งเช่นทำไมแม่ยิ้มหวานกว่าพ่อละอีอีก ขอให้มีความสุขแบบนี้ไปนานๆนะครับแม่แพทมีความสุขกรีเด็ดรูปที่หก เจ็ดกรีดแดดแม่ลงรูปพ่อพีแล้วเย่กรีดแดด เอฟ ซี พ่อพีพ่อหล่อโพดแดดดีใจสุดๆแม่ลงรูปพ่อในไอจีแล้วรักครอบครัวนี้ฝุดฝุดกรีดแดดพ่อพีน่ารักอะแม่แม่ลงรูปพ่อในไอจีด้วยอุ้ย เอฟ ซี พ่อพีค่ะพ่อพีเอ้ยมาเป็นแพ็คคู่แล้วโหน่ารัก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 เหมือนอายุเท่ากันเลยแม่แพทยังดูเด็กอยู่เลยกรี๊ดแนะนำเลื่อนดูภาพให้หมดและอื่นๆ